นักเรียนชั่วโมงนี้เป็นวิชาพละศึกษานะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการสร้างความคุ้นเคยกับ ลูกวอลเลย์บอลนะคะซึ่งเป็นการฝึกประสาทสัมผัส ของร่างกาย ประสาทตาสัมพันธ์กับมือกับแขนกับขาแล้วก็การเคลื่อนที่นะคะ การฝึกตรงนี้สามารถใช้ฝึก ได้ทุกระดับ ของนักกีฬาที่ทั้งที่นักที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้ว แล้วก็ผู้ที่เริ่มเริ่มเล่นหัดเล่นใหม่ได้ แล้ววันนี้คุณครูก็มีคลิปมาฝาก มา ยี่สิบเอ็ด คลิปนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งส่งลูกวอลเลย์บอลเหนือศีรษะ ไปด้านหลังและกลับมาด้านหน้า ท่าที่สองส่งลูกวอลเลย์บอลใต้ขา แล้วกลับมาด้านบน ส่งลูกวอลเลย์บอลด้านข้าง ที่สี่ โยนลูกบอลมือเดียวแล้วรับด้วยมือข้างที่โยนเหนือศีรษะ ท่าที่ห้าโยนบอลด้วยมือข้างเดียวด้านหน้าเหนือศีรษะ หกโยนบอลเหนือศีรษะด้วยสองมือและรับบอลด้วยแบมือด้านล่าง ท่าที่เจ็ดตีบอลลงพื้นด้วยมือข้างเดียว แปดตีบอลลงพื้นสลับมือ ท่าที่เก้ายืนแยกเท้า กลิ้งบอลด้านหน้า ท่าที่สิบยืนแยกเท้า กลิ้งบอลด้านหน้าอ้อมไปด้านหลัง
Bass in your face. What the hell is going on down there?
ท่าที่สิบเอ็ดยืนแยกเท้า กลิ้งบอล อ้อมลอดขาให้เป็นเลขแปด ท่าที่สิบสองขว้างบอลด้วยมือเดียว ท่าที่สิบสามโยนบอลด้านข้างด้วยสองมือ
Three, two, one, go!
ที่สิบสี่ ยืนหันหน้าเข้าหาคู่ยืนห่างกันพอประมาณใช้ลูกบอลสองลูก หงายมือรับลูกบอลไปมา ท่าที่สิบห้า ยืนหันหน้าเข้าหาคู่ยืนห่างกันพอประมาณใช้ลูกบอลสองลูกอีกคนหนึ่งกลิ้งลูกบอลอีกคนหนึ่งหงายมือรับลูกบอลแล้วโยนลูกบอลไปให้คู่ เป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลแบบเคลื่อนที่โดยการถือบอลแล้วโยนบอลด้านหน้าเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ท่าที่สิบเจ็ดเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลแบบเคลื่อนที่โดยการกระดอนบอลด้วยมือเดียวไปด้านหน้าเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ท่าที่สิบแปดเป็นการสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่โดยการกระดอนบอล สองมือแบบเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ท่าที่สิบเก้า การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอล ด้านข้างโดยการกระดอนบอลด้านข้าง
Dance.
ยี่สิบ เป็นการกลิ้งบอลแล้วเคลื่อนที่มาดักลูกบอลด้านหน้า ท่าที่ ยี่สิบเอ็ด การสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่ โดยยืนหันหน้าเข้าหาคู่ ส่งบอลไปให้คู่ โดยการสไลด์ ด้านข้าง สิบสอง การสร้างความคุ้นเคยแบบเคลื่อนที่ โดยยืนหันหน้าเข้าหาคู่ กระดอนบอลลงพื้นไปให้คู่ แล้วสไลด์ตัวด้านข้าง
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ชมคลิปไปแล้วนะแล้วก็ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้เล่นที่บ้านช่วงปิดเทอมช่วงเรียนออนไลน์เพื่อผ่อนคลายจากการเรียนมาทั้งวันแล้วก็อาจจะเล่นกับพี่กับน้องใช้บอลอะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านเรา เอามาแทนลูกบอลตรงนี้ ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ ส่วน เมื่อเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ พานักเรียน เล่นกับลูกบอลจริงๆครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้นักเรียนก็ชมคลิปไปก่อนแล้วก็จำท่าทางว่าเขาแต่ละท่าเขาเล่นยังไง กิริยาท่าทางแขนขาใช้ยังไงแต่ละท่าทำยังไงเดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันนะคะบ๊ายบาย